สวัสดีครับทุกท่านผมอาจารย์ป๊อปนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์ป๊อป ป.โทครับเรามาให้คำทำนายรายสัปดาห์สำหรับวันเกิดทั้ง 7 วันเลยนะครับถ้าชมคลิปนี้แล้วถูกอกถูกใจกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยครับโปรดช่วยกันแชร์เพื่อที่จะเป็นธรรมทานหรือเป็นกำลังใจให้กับผู้อื่นได้อีกทางหนึ่งครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่ควรนำไปใช้ตัดสินใจปัญหาสำคัญนะครับเพราะว่านี่คือการดูดวงหรือทำนายกันแบบสำหรับคนหมู่มากนั่นเองครับโปรดนัดหมายเพื่อดูส่วนตัวเพื่อจะได้รับคำทำนายที่เจาะจงตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นครับและนอกจากผมจะรับดูดวงไพ่ยิปซีให้แล้วนะครับยังรับจัดการ ทัวร์วัฒนธรรมนะครับทัวร์บุญทัวร์ทริปทำบุญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทริปไหว้พระ9วัดหรือทริปสายมูนะครับสายบุญสายพญานาคนะครับท้าวเวสสุวรรณองค์พระพิฆเนศหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ท่านเคารพนับถือนะครับและยังรับจัดการแสดงในงานสำคัญๆนะครับเช่นการรำบวงสรวงรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับรำแก้บนหรือจะเป็นการแสดงโขนนะครับโขนหน้าไฟโดยทีมงานมืออาชีพนะครับเพราะศึกษาเล่าเรียนทางนาฏศิลป์มาโดยตรงครับบัดนี้ขอบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับได้โปรดให้คำทำนายสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ซึ่งจะมีผลระหว่างวันอาทิตย์ที่ 7 ถึงวันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม 2566 ครับ ท่านนะครับคนที่เกิดวันจันทร์ก็เพิ่งผ่านพ้นในเรื่องของ ภาระหน้าที่นะครับที่ตัวเองนะครับจะต้องแบกรับต้องรับผิดชอบมาอย่างเข้มข้นนะครับแต่ก็ผ่านไปได้แต่ว่าทุกการกระทำเนี่ยนะครับไม่ได้สูญหายนะครับก็อยู่ภายใต้การที่เจ้านายนะครับเขาก็ดูเราอยู่นะครับเขาก็ไม่ได้ลืมเราเนาะเจ้านายดูผลงานของท่านอยู่นะครับที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าเราจะมีคนที่เราไว้ใจหรือให้เรานั้นได้พึ่งพาอาศัยน้อยนะครับสักคนสองคนแต่ก็ยังดีนะครับที่เรายังมีคนที่จริงใจนะครับคอยที่จะช่วยเหลือหรือให้กำลังใจเราอยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับก็ให้ระวังใน2เรื่องโดยหลักๆแล้วก็คือเรื่องของการเงินนะครับระวังจะชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับบริหารจัดการให้ดีหรือถ้าการเงินท่านดีแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของความที่อารมณ์แปรปรวนนะครับปกติแล้วเป็นคนที่นิ่งกว่านี้นะแต่ช่วงนี้อากาศร้อนหรือเปล่านะครับก็เลยอารมณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นสุดลงสุดนะครับผันผวนได้ภายในครึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้ก็ตามตัวเองให้ทันนะครับคนอื่นจะได้ไม่งงไปกับเราด้วยว่าเอ๊ะวันนี้เป็นอะไรนะครับทำไมมาแปลกๆในการใช้ชีวิตช่วงนี้ของคนเกิดวันอังคารนะครับท่านอาจจะเจอสิ่งที่ขัดหูขัดตาขัดใจนะครับก็วางปลงมันบ้างนะครับเราก็จะสบายใจถ้าเราไป คิดตามทุกอย่างทุกเหตุการณ์นะครับปวดหัวนะครับหัวจะระเบิดเนาะอากาศก็ร้อนๆอยู่ด้วยนะครับพยายามทำยังไงให้ใจเรานั้นเย็นนะครับทุกคนก็มีสูตรมีเคล็ดลับต่างกันนะครับลองมานะครับคอมเมนต์บอกกันก็ได้นะครับว่าทำยังไงให้ใจเย็นในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับทำไงให้ใจเราไม่ร้อนตามเนาะส่วนคนใกล้ชิดนะครับเขาก็รู้สึกว่า อยากที่จะมาพึ่งพาอาศัยเงินทองเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาเห็นเราเอ๊ะน่าจะเป็นคนมีเงินมีตังมีอะไรเยอะนะครับเขาก็มุ่งเป้ามาว่าเราอะน่าจะอะไรนะพึ่งพาอาศัยได้นะครับคนใกล้ชิดในที่นี้ก็หมายถึงนะครับคนที่อยู่รอบตัวเรานั่นแหละนะครับคุณพ่อคุณแม่บริวารเราหรือผู้ เขาเรียกนะคนรักนะครับหรือจะเป็นลูกหลานอะไรก็ได้นะครับเขาจะมองเราว่าเป็นคนมีตังค์เนาะจริงๆแล้วมีหรือเปล่านะแต่ก็อยากให้ทุกคนมีเงินมีทองเยอะๆนะครับช่วงนี้เนาะ ในอนาคตของผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ มีไพ่ของอิทธิพลที่ท่านจะต้องตัดสินใจในเรื่องของความรักอย่างจริงจังเด็ดขาดนะครับว่าจะเอาไม่เอาดีคบไม่คบดีนะครับหรือจะตัดใจ นะครับเลิกกันไปเลยเนาะแต่ก็อย่ามาเสียดายนะอยู่ให้ได้นะบางคนนี่แบบเลิกกันได้3วันเลิกกันได้2เดือน3เดือนกลับมาคบกันใหม่ก็มีใช่ไหมครับก็คิดให้ดีนะครับเรื่องความรักบางคนบอกว่า โอ้ฉันอยู่ได้นะครับบางคนก็อยู่ไม่ได้ถ้าขาดความรักเนาะก็ให้กำลังใจกันนะครับ ถ้ามันปวดหัวมากเกินไปก็ต้องคงต้องวางนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัดสินใจ แล้วมัน ทำไมครับมีรูทางที่ดีมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นก็ลองดูนะครับ สิ่งที่ต้องแก้ไขในช่วงนี้นะครับก็คือว่าการที่เราสู้เกินไปในบางสิ่งนะครับบางสิ่งนะครับถอยบ้างก็ได้ถอยมาเพื่อจะดูในภาพที่กว้างขึ้นนะครับเป็นองค์รวมที่ดูปัญหาในเชิงรวมๆกว้างขึ้นบางครั้งก็จะเจอช่องทางที่มันจะเป็นทางออกที่ดีก็ได้นะครับบางคนเนี่ยโอ้โหสู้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 มุทะลุสู้ไปก็ไม่เจอช่องทางที่ ดีนะครับก็ต้องเป็นปัญหาที่มันทำไมครับต้องมาพันพัวอีกอย่างเงี้ยแล้วก็ขอให้สู้นะครับในทางที่ควรจะสู้นะครับช่วงนี้ก็จะคิด เหมือนเราคิดอะไรไม่ค่อยออกตื้อๆนะครับเพราะด้วยจากที่อารมณ์เราบางทีเริ่มฉุนเฉียวหรือยังนะครับถ้าอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายเนี่ยเนาะคิดอะไรก็คิดไม่ออกนะครับหรือออกมาก็จะเป็นทางที่คิดออกมาไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยรอบคอบดังนั้นก็เป็นกำลังใจนะครับให้สู้ๆนะครับคิดออกมาให้เป็นสิ่งที่ถูกที่ควรแล้วกันนะครับแล้วบทสรุปนะครับช่วงสัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับก็ จงเขาเรียกว่ามีความมีแผนการมีกลยุทธ์นะครับที่ ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดยกตัวอย่างเช่นถ้าเราอยากแก้ปัญหานี้นะครับเราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับแล้วพยายามทำได้ดังวิธีการหรือดังแผนการที่เราได้วางเอาไว้นะครับปัญหาก็จะคลี่คลายได้เนาะสู้ๆครับเราทำงานเราถึงเจอปัญหานะครับถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับเมื่อแก้ปัญหาได้เมื่อผ่านบททดสอบไปได้เราก็จะเก่งและแกร่งขึ้นครับ ก็ขอท่านจงน้อมนำคำทำนายที่ดีไปนะครับใช้ให้เกิดผลส่วนคำทำนายไหนที่เป็นข้อพึงระวังก็ใช้สตินะครับระวังและฝ่าฟันไปให้ประสบผลสำเร็จผ่านกันไปให้ได้ทุกคนครับท้ายนี้ขอคุณพระรัตนตรัยนะครับคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือจงช่วยปกปักรักษาคุ้มครองนะครับและดลบันดาลให้ท่านนั้นสุขสมหวังพบหนทางแก้ไขปัญหาสู่ความสำเร็จกันทุกท่านเลยครับแต่ถ้าหากท่านนะครับเกิดความ ฟังแล้วบางทีเราคิดไม่ตกนะครับท้อแท้กังวลใจนะครับหรือไม่รู้จะคุยกับใครนะครับผมก็ยินดีบริการนะครับท่านสามารถติดต่อมานะครับไม่ว่าจะเป็นโทรมาหรือไลน์มาตามที่ท่านสะดวกได้เลยนะครับนัดหมายกันนะครับเพื่อที่จะช่วยกันนะครับหาลู่ทางช่องทางที่ดีที่สุดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ